เราจะเล่นซ่อนแอบที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยเล่น
อืม
คนแอบมี 16 คน
โอ้
แต่ว่าลูกไม่ใช่จะหาใครก็ได้นะ เพราะคนที่ลูกเลือกมาเนี่ย5 คนนั้นต้องเป็นคนอาบน้ำให้ลูกคืนนี้
โอ้ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยไปไหนอะ
เจอแล้ว
อยากให้ใครอาบที่สุด
เฮ้ยมาแล้ว เอ็นจะว่าอินอินใครที่ผมสั้นกว่า มาแล้ว
มา
นี่ใครอะ
อืม
ใครอะใครอะ
ใครอะ
ใครอะที่ใส่เสื้อผีอะ สีดำดำอะใส่แว่นด้วยอะขาสั้นอะ
เรื่องระวังมันโดนนะ
นี่สอน
ครั้งที่หนึ่งไม่ควร
สอลินสอน
เด็กๆหา วันนี้เนี่ยฟ้าเริ่มมืดซ่อนแอบซ่อนหาเนี่ยจะเป็นอะไรถ้าเราเล่นตอนคืน
ผีอะไร
ผีมาบางตัวสิ
เหรอ
ผีมาบังตัวคนแอบ
นั่นเล่นไม่เล่นแล้วนะเล่นไม่เล่นแล้วนะ
วันนี้เนี่ยเราจะไม่แอบเราจะหา
หายังไงเหรอคะ
เราจะเล่นซ่อนแอบที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยเล่น
อืม
คนแอบมี 16 คน
โอ้
คนหา 1 คน
โอ้
เราจะผัดกันหา3 กุมาร
ตรงนี้มีคนแอบเยอะแน่ตรงทุ่งไม้นั่นน่ะ
ไม่
ไม่
เราจะไม่เล่นข้างนอกบ้านเราจะเล่นแอบกันแค่ในบ้าน
ต้องเปิดประตูให้ไวสิเราอยู่ตรงนี้แล้วไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวแล้วนะเธอ
เรามาพักที่ภูแก้วรีสอร์ทแอดเวนเจอร์แอนด์พาร์คภูแก้วรีสอร์ทแอดเวนเจอร์แอนด์พาร์ค
อีกที
รีสอร์ทแอดเวนเจอร์
ไม่มีชื่อเลย
รีสอร์ทแอดเวนเจอร์
ไม่
ที่น้องพูดเมื่อกี้ไม่มีชื่อ
มีชื่อ
เดี๋ยวเราอ่ะมาอยู่กันที่ภูแก้วรีสอร์ทแอนด์แอดเวนเจอร์พาร์ค
อ๋อเมื่อกี้ถ้า
ลองดู
หาเจอไหมไม่เจอ
น่าจะไปโผล่แถวแบบภูกระดึงหรืออะไรสักอย่างอาจจะมี
บ้านเราใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่มากดี
ใหญ่มากแต่ว่าไม่รู้ว่าแอบตรงไหนบ้าง
นั่นแหละ
นั่นแหละ
แต่ข้อแม้มันคือคนหา1คนใช่ไหมคนซ่อน16คนนะถ้าเกิดว่าพวกเราหาพี่เขาได้5คนเกมจบทันที
เฮ้ย
แต่ว่าลูกไม่ใช่จะหาใครก็ได้นะเพราะคนที่ลูกเลือกมาเนี่ย5คนนั้นต้องเป็นคนอาบน้ำให้ลูกคืนนี้
โอ้ว้าวว้าวว้าว
ไนล่าพี่จ๋าอยากอาบน้ำให้
สมมติว่าไนล่าเจอพี่จ๋า
เรียกชื่อไหมเรียกชื่อไหม
ไม่
อ่ะใครจะเล่นก่อนใครจะเป็นคน
เล่นก่อน
ไป
คนแรกคือคีริน คีรินต้องไม่เข้าห้องพ่อแม่ตัวเองแน่นอน
งั้นเราไปแอบห้องพ่อแม่
ถูกต้อง
นั่นไง
พี่ทิศ
มาเดี๋ยวพาไป
ตรงไหน
ตรงนี้ง่าย ตรงนี้ง่าย
จริงเหรอ
เด็กไม่รู้หรอก
ลูกอยากให้ใครอาบน้ำให้บอกมา
พี่โล
พี่โลนะ
พี่ฝุ่น
พี่ฝุ่น
พี่เอิร์ธ
พี่เอิร์ธ
แล้วอยากให้พี่โลพี่ฝุ่นพี่เอิร์ธขอลุงอ้ำ
ลุงอ้ำด้วย
ลุงอ้ำด้วยลุงอ้ำด้วยขอพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยด้วย
แสดงว่าเราต้องหาเขาให้เจอนะ
Meanwhile.
จบแล้ว จบแล้ว จบแล้วห้องนี้
ไม่น้องมืออื่นน้องมืออื่น
น้องไม่รู้ว่า
น้องเขาไม่บอก
อ๋อเพราะคีริน
บอกแล้วห้ามบอก
โล่ไปก่อน แล้วเดี๋ยวดันโล่
งัดเข้าไปได้เหรอ
ไม่ได้
นั่งอยู่บนแอร์เท่ๆ ชิว
พี่หนูเข้าไปก่อนนะพี่ทิศเข้าไปดิพี่ทิศ
ได้ปะวะ
ได้พี่ทิศมาดิสองคนได้ปะวะไม่ได้เหรอ
มันจะก๊อกเขาจะ
เอาถ้าไม่ได้ก็พี่แอบพี่ให้หนูแอบเหรอแล้วพี่แอบพี่อยู่ไหนอะ
อยู่ในตู้เย็น
20 minutes later.
ลาเดนเห็นใครไหม ไม่เห็น
มา
เด็กกินนะ อยู่ใต้สิงใต้สิง ตื่นเต้นมาก
ฮัลโหล โอ้
อะไรทำอะไรเนี่ยมันจับอะไร
ทำไมมัน พุ่งโตอย่างนี้
มันอะไร
เป็นวงกลมอ่ะ
หัวเราะเลย
ขอถือด้วย
ไหนลองถือถ่ายกันแล้วกัน
ตอนนี้นะคะไม่รู้ว่าคีรินจะหาใครได้ยัง เฮ้ยไม่เจอ โอเคปะไปดูต่อ
สลับกันถืออ่ะไป
นี่นะคะทุกคนไม่รู้ว่าคีรินหา ใครเจอหรือยัง แต่ ว่า พี่คีริน น่าจะยังไม่หาใครเจอเลยนะมั้ง
เป็นไปได้ที่ไม่เข้าห้องมีดา ถูกต้อง
ทุกคน เราไปดูอีกห้องนึงกัน ห้องนี้เองห้องนี้ต้องมีคนเยอะแน่เพราะดูจากประตูมันเปิดอยู่แล้วเนี่ยทุกคนเห็นอะไรไหม ไปกัน ทุกคนปะ let's go
หันไปแล้วดูสภาพโลกแล้วดูไม่ออกเลย
สามีก็ยัง รอดอยู่ เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปห้องไป Let's go ห้องนี้ ไม่หายไปไหนกัน เฮ้ย เฮ้ย จะเจอ เจอแล้ว
กุญแจตัวนี้เกือบตกหน้าต่าง
จริงๆรู้นานแล้วนะ
ทำไม
จริงๆรู้นานแล้วก็เดาไปเรื่อยอ่ะ
รู้ได้ไง รู้ได้ไงมันอ้วนขึ้นเหรอ
ไม่ใช่ลิ
อย่างเงี้ยนะ
นเดินมาแถวๆตรงเนี้ย
อย่าบอกอย่าบอกถ้าไม่พูดชื่อนะพี่จ๋าจะซื้อขนมให้คิรินหมดเลย คิรินไม่พูดชื่อพี่จ๋าด้วยนะคิรินกินขนมอะไรดีวันนี้จัดไปเลย5 ชิ้น บอกแล้วเหรอ
ลงแล้ว
โอเคพี่ทิศบอกชัวร์อันนี้พี่ทิศบอกชัวร์
เฮ้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ซ่อนเปลี่ยนที่ซ่อน ไม่หาที่เดิมแน่นอน เราเข้ามาอยู่แทน
ตู้เย็นอยู่เนี่ย เฮ้ย เอไปเรียนมาใหม่ ตอนนี้เจอแล้วครับ3 คน แต่เราจะมาดูในห้องน้ำกัน ปึ๊บ9 1 9มา2 9มา3ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ ไปกันต่อห้องต่อ ไป กันต่อห้องต่อ เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย เจอแล้ว พี่พาย
คนที่เท่าไหร่
4
คู่ต่อไปถ้าเรารอดเนี่ยเอเดนไนล่ามาแน่เราไปหลอกคนอื่นเฮ้ย ซ่อนห้องนี้
ซ่อนห้องนี้เด็กมองไม่เห็นเลย
คนสุดท้ายจะคือใครไปดูกันคิดว่าจะรอดไปได้หรอ บนนี้ยังไม่ได้ดู ไม่เจอ โอเค5 คนแล้ว
สรุปว่าคิรินหาเจอ5คน
พี่พีท
แล้วต่อมาพี่จ๋า แล้วก็พี่จ่อยแล้วก็พี่ฝ้ายแล้วก็พี่แป้งพอใจไหมคะ
พอใจ
อยากให้ใครอาบที่สุด
พี่จ่อย
ต่อไปคนที่2อาจจะต้องมีคนอาบน้ำหลายๆรอบอาจจะเป็น5คนเดิมจะแอบที่เดิมหรือว่าจะเปลี่ยนที่ ไม่พูด ไป3 นาทีไป
จ๋ามั่นใจมากว่า ไนล่าเขารักจ๋ามากเขาอยากจะให้จ๋าอาบน้ำให้แน่นอน
ไนล่ามีใครบ้างที่ไม่อยากหาเจอใครคะ
พี่จ๋าไง
ทำไม
พี่จ๋าไม่ชอบอาบน้ำ
อ๋อ อาบตัวเองยังไม่อาบเลยจะมาอาบให้ไนล่าใช่ไหมใช่ไหมแล้วจักรแล้เป็นยังไง
สบู่อะสบู่ใช้ไหม
สบู่อาบไหม
ไม่อาบ
สบู่ไม่เคยใช้เลยพี่จ๋าไม่เคยใช้สบู่อาบน้ำเลย
อยากจะรู้ว่า ไนล่าจะทำเฉยชากับจ๋าได้สักเท่าไหร่
โอ้โห เอาตรงนี้เลยเหรอ
รอดูตรงนี้เลย รอดูไนล่าไง
แล้วถ้าเจอพี่จ๋าขึ้นมาทำไงอะ
วิ่งหนีค่ะวิ่งหนีค่ะ
เมื่อกี้คือพี่2 คน 3 คนกับพี่อาร์มแอบที่เดียวกัน
ใช้สูตรเดียวกันเราไปหลอกคนอื่นเฮ้ย ซ่อนห้องนี้
เดินมาเลยมานี่มานี่เดี๋ยวพาไปซ่อนตามมา
เดี๋ยวเราจะไปที่อ้ำไปอยู่ก่อนหน้านี้
เราจะเอาเทคนิคพี่เขาไป
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเราก็เลยซ่อนในห้องน้องๆเลย
จริงเหรอ
ตะแคงเอาตะแคงเอาตะแคง แล้วเราก็คุมอย่างนี้ไว้
เลย ไม่ได้โกหกไม่แน่เปลี่ยนไม่ได้โกหก อันนี้เรื่องจริง
เนียนโคตร
หนูว่าหนูกลัวเขาแกล้งเรากลัวโดนตลบหลังเราจะเปลี่ยนที่ซ่อน
เฮ้ยจริงเหรอ กูออกไม่ได้แล้วอ่ะ
โชคดีนะป้าย
ไม่น่าเจอบอกเลย
ตอนนี้นะหม่ามีเจดาก็กำลังจะเข้าไปดูว่าใครแอบเสร็จแล้วบ้าง
แต่ที่นี่เขาดีนะ ห้องน้ำสะอาด
มึงอยากอาบน้ำให้ไนล่าไงจ๊ะ
อยากอาบน้ำให้ในร่างมาก นี่คือการพรางตัว
พร้อมแล้วเหรอคะ
เริ่มเลย
เอาข้างล่างก่อน
เฮ้ย ไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย พี่จ๋าเอง ลีล่า พี่อยากอาบน้ำล่า ผีบังตา ไม่น่าเชื่อว่าคาถาที่พี่สอนมา ใช้ได้นะ
ข้างบนดีกว่า
ล่ามองไม่เห็น ในล่ามองไม่เห็น ในล่าเดินผ่านด้วยอะ แต่อยากอาบน้ำให้ล่ามากเลย แต่ล่าแบบเดินอุ้ยคาถาใช้ได้คาถาใช้ได้
ตรงเนี้ยที่ดีเลย แต่ว่าไม่มี ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องนะคะ มาดูนะคะ ห้องเราเองนะคะก็จะเลอะเทอะหน่อยนะคะ ก็ว่าทำไมเตียงมันเปิด <laughs> ปกติตอนนั้นนะคะมันชีสใช่ไหมคะตอนนี้มันเปิดแล้วค่ะ แล้วก็เลยยิง โป่ง ออกมาเลย
ดูลำบากมากเลยนะ
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเราก็เลยซ่อนในห้องน้องๆเลย
จริงเหรอ จบข่าว
อุ้ยคาถาผีบังตาในล่าไม่เห็นหรือเปล่า ล่าก็ยังไม่เห็นคาถาดีมาก
ได้ยินเสียงเด็กเดินบันได แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามาทางไหนหรือเปล่าเนี่ย
พี่เอิร์ธ
เรียบร้อยโดน
เอาแล้ว ตรงไหน
เห็นแล้วค่
หืม โอ้ลมแรงมากเลยผ้าม่านขยับได้
ใช่
แล้วไปสิ
แค่ไปก่อน
คือรู้นะว่าใครอยู่ตรงไหนแต่แบบ ไม่เอาให้เขายืนทรมานไปงั้นนะมือทำอะไรมืออะไร
จับปลั๊กไว้ กลัวมันช็อต
ทำไม
ถอดปลั๊กให้หน่อย
เขาจะแกล้งพี่ติดให้ยืนรออยู่ตรงนั้นแหละ เรียบร้อย เรียบร้อยเจอพี่ปุ้ยแล้ว
โอเค
3แล้วไปต่อ
ไปต่อ
โอ้ยก็จะหาเจอทุกคุณนาย เมื่อยมากไฟก็จะช็อต
คนสุดท้าย
พี่โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
5คนครบแล้วแต่จริงๆลาล่าเจอคนอื่นๆก่อนเข้าไปปุ๊บเจอคนแรกเลยอ่ะใคร
บังตาม
เห็นเอ้าทำไมไม่ป้องเขา
อยากให้พี่จ๋าอาบน้ำให้
เนี่ย ชัดเจนมากนะ
ไม่ชอบเหรอพี่จ๋าอาบน้ำให้อ่ะ
ไม่เอาใช่ไหม
เร็วนะ
จบเลยจ้ะ
ล่าพี่ก็พูดเล่นไปกันแล้วพี่ถูให้นะบัว
เลือกมามีพูดชื่อแล้วบอกเอาไม่เอาแค่นี้เลยพี่ทิศ ไม่เอา พี่จ่อย ไม่เอา พี่ปุ้ย ไม่เอาพี่เอิร์ธเอาไหมไม่เอาพี่ฝ้ายโอเค โอเค อ่ะต่อไปตาเอเดนพร้อมไหม พร้อม
ไปเก็บได้แล้วไปกันเลย
เราจะไปแอบในห้องตัวเอง
นี่นะดูนะ
ลุง
เอเดน
ลุงไปอยู่หลังประตูแล้วก็สายไฟไว้
ไม่ จะขึ้นเนี่ย
ไหนๆจะลอง
เนี่ยขึ้นเนี่ยแล้วก็
เขาทำอะไร เขาทำอะไรเขาน่ะ
บอกน้องนะ
ไม่รู้นะครับ ว่าเขาแอบเสร็จหรือยัง
อ๋อรู้แล้ววิธี ปิดไฟให้หมดเองไม่กล้าเข้า
ใช่ เปิดเพลงผีเปิดเพลงผีเปิดเพลงผี
เปิดเพลงผี
ดีนะอยู่ห้องนี้ดีมากเลยแม่งกินยิงนอนได้หมดเลย
นี่นะครับทุกคนเรากำลังไปดู ฮัลโหล ฮัลโหล
Run.
ฮัลโหลเจอสองคนเลย ยังทำเป็นแบบอีกเหรอ
เจอใคร
มีพี่ฝุ่นกับ
พี่ปุ้ยเองลูกพี่ปุ้ยใช่ใช่พี่ปุ้ยได้
ไม่ใช่พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยจะเอาผมสั้นกว่านี้
พี่จอยพี่จอย
ไม่ใช่พี่โลก
เออสองคนแล้ว
ลงมาอีกที่หนึ่งจังหวะหนีพอดีหนีทัน
ห้องนี้ไม่มีคนอยู่แล้วไอเดน
จับมือกันเราพี่น้องกันส่งแต่เช้ากับภาษาเด็ก งอแงบ้านนอกหัวยังเล็กเข้าใจน้องหน่อย สามกุมารสามยอดกุมารสามกุมารสามยอดกุมารสามกุมารสามยอดกุมาร เล่นไม่พักไม่เหนื่อยไม่นอนสามกุมารสามยอดกุมาร
คุณดูสิจับมือเลยครับ ชอบคอนเทนต์นี้ชอบ
คือแล้ววิ่งผ่านไปไม่เห็นเลยนะ
ฮัลโหล ฉันมาแล้วนะ ใครอยู่ไหม เล่นไม่พักไม่เหนื่อยไม่นอนสามกุมารสามยอดกุมารสามกุมารสามยอดกุมารสามกุมารสามยอดกุมารเล่นไม่พักไม่เหนื่อยไม่
<laughs>
แอบเลย เออ ยังไม่ยอม ออกมาอีกทีเอ้า
เดิน
โอ้ นี่
ลุงอ้ำยืนท่านี้เนียนมากเลย
น้ำอุ่น อย่ามองมือเลย ใครอ่ะ
ลองดมกางเกงดูสิคิดว่าใคร ลองดมเสื้อ
พี่จ๋ามั้ง
โอ้โหได้กลิ่นเลยเหรอลูก
มันได้กินขนา
ครบแล้ว5 คน
เอเดนเจอเนี่ยเร็วมาก เจอพี่ฝุ่นพี่โลก่อนใช่ไหม แล้วก็ไปเจอลุงอ้ำพี่ทิศแล้วก็พี่จ๋า5 คนนี้เนี่ยต้องมีคนหนึ่งอาบน้ำให้เอเดน
พี่ทิศ อาบน้ำถูสบู่แต่ ทาครีมเยอะ
ลุงอ้ำอาบน้ำสะอาดมากเลยนะ
ใช่ลุงอ้ำอาบมากการันตี
ลุงอ้ำอาบ8 ชั่วโมงอ่ะ
พี่จ๋าเนี่ยนะอาบน้ำไม่ถูสบู่ลุงอ้ำอาบน้ำ8 ชั่วโมงพี่ทิศทาครีมนานมากส่วนพี่โลพี่ฝุ่นคือไม่อาบน้ำเลยอ่ะลูกชอบอันไหน
ไม่รู้แล้ว เอ็นจะว่าอินอินเอ็นจะว่าอินอินเอ็น
เอาตรงๆยังยากเลยจะใบ้เลย
ไม่จะ โตไปหาเล็ก
ไม่พี่โลก็
ยังไง
โตพอตัวครับ
พี่
โลโตแล้วลูก
พี่ทิศ
สองคนเนี่ย
สองคนนี้ทำไมลูกพูดให้จบก่อนลูกสองคนนี้ทำไม
สองคนเนี่ย น่าจะเหม็น จะตายเลย
อาบไหม
ไม่ต้องอาบ
ไม่อาบดีกว่า
ตื่นเต้นมากเหมือนเล่นเกมชิงอะไรสักอย่างดูหน้า
อาบ
พี่รู้แล้ว
เฮ้ย
แล้ว มีใบไหมลูก
ใครที่ผมสั้นกว่า
เอาพี่ไม่สั้นนะพี่สั้น
สั้นคนที่ผมสั้นที่สุดจะอาบให้หรือว่ายังไง
คนที่สั้น ที่สุดต้องอาบให้
วัดเลย
คนไหนสั้นที่สุด
ใจเย็นใจเย็น
ยาวเลยลูกลุงอ้ำยาวอ่ะ ลุงอ้ำ
ต่อกันแล้วลุงอ้ำออกมา
ลุงอ้ำรอดแล้ว คิดว่าใครสั้นกว่ากันระหว่างพี่ทิศกับพี่จ๋า
พี่ไม่ค่อยอาบน้ำอ่ะไม่รู้อ่ะ
พี่ทิศทาครีมเยอะ
พี่ทิศดีกว่า เล่นชอบถ่ายคลิปเล่นชอบถ่ายคลิปมาก
ผมไม่น่าเชื่อว่าไอ้เดนจะชอบทาครีมจำไว้จำไว้
ไอ้ล่าเดินไปเลย ไป เนี่ยจริงๆแล้วมันคือแผนที่แบบพรพลอยไม่อยากอาบน้ำแล้วพ่อกับแม่ขี้เกียจแล้วก็หาเกมให้คนอื่นทำให้
จริงๆบอกให้อาบให้ง่ายกว่าเยอะเลย ให้ถือกล้องวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแม่งขึ้นชั้น2ชั้น1ชั้น2ชั้น1ชั้น1ชั้น2อยู่อย่างเงี้ยคือบอกกายได้เดี๋ยวอาบให้ทำแบบเนี้ย เหนื่อยกว่า
ภาคอิสระนะครับฝากด้วยนะครับ
มาวันทุกวันพฤหัสช่อง Guy Haru Family
2 ทุ่ม 2 ทุ่มหรืออยากเล่นซ่อนแอบไหมซ่อนแอบซ่อนแอบก็เล่นได้นะให้เราเป็นคนหาแทน
ซ่อนแอบในเรือยอชต์อย่างเงี้ยเดี๋ยวเจ้านายพาไป หากัน3 วัน 3 คืน
คาบอิสระซ่อนแอบคาบอิสระซ่อนแอบครับคอมเมนต์ข้างใต้นะครับ
บิวไม่รู้จะบิวยังไง